หลายๆท่านเองก็อาจจะเคยผิดพลาดหรืออาจจะเคยประสบพบเจอกับในเรื่องของการประพฤติผิดในกามซึ่งในเรื่องศีลข้อที่สามเนี่ยนะครับพระพุทธองค์ท่านก็ให้ละคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในจารีตประเพณีคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงที่มารดาบิดารักษาคือพ่อแม่เขายังดูแลอยู่ยังอยู่ในความครอบครองของพ่อแม่เขาไม่ได้อนุญาตให้คบหากันอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่อาจจะเลิกกันแยกย้ายกันหรือพ่อแม่อาจจะเสียชีวิตไปก็อาจจะอยู่กับญาติพี่น้องของเขาอาจจะอยู่กับพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงของเขาหรืออาจจะอยู่กับญาติของเขาอาจจะอยู่กับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็ต้องขออนุญาตไม่ประพฤติผิดในหญิงที่ญาติพี่น้องเขารักษาอยู่เพราะถ้าเราไปละเมิดเนี่ยมันก็เป็นการประพฤติผิดจารีตประเพณีหรือแม้แต่ธรรมรักษาผู้หญิงที่เขาอยู่ประพฤติธรรมหรืออยู่ในศีลในธรรมหรือแม้แต่ภรรยาที่อยู่ที่บ้านอยู่ในศีลในธรรมสามีออกไปทำงานนอกบ้านอาจจะไปเที่ยวก็ไปนอกใจภรรยาไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เป็นการประพฤติผิดในกามหรือแม้แต่ผู้ชายก็เหมือนกันได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็อย่าไปประพฤติแบบนั้นเว้นขาดหรือแม้แต่ในหญิงที่เขามีสามีแล้วผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายที่มีภรรยาแล้วหรืออยู่ในศีลไหมอย่างเช่นเขามั่นกันเอาไว้แล้วทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ไม่ควรไปประพฤติผิดในจารีตแบบนั้นเพราะการประพฤติผิดหรือการมีเจตนาเจตนาที่มันเกิดกรรมขึ้นก็ตรงที่ว่าเห็นสามีของคนอื่นเราเห็นภรรยาของคนอื่นการเห็นเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยตาเราแล้วก็ภรรยาของคนอื่นสวยสามีของคนอื่นหล่อมีตามีรูปแล้วก็มีความรู้ความรู้ที่ไปเห็นเห็นทางตานั้นเรียกว่าวิญญาณทางตาหรือจักขุวิญญาณก็จะมีธรรมสามอย่างเนี้ยเกิดขึ้นอายตนะภายในก็คือตาอายตนะภายนอกก็คือรูปที่ไปเห็นแล้วก็มีวิญญาณทางตาที่ไปเห็นสามอย่างเนี้ยประจวบกันก็จะทำให้เกิดการกระทบหรือเกิดผัสสะและการที่สามอย่างเนี้ยประจวบกันก็เป็นสังขารด้วยเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาเมื่อเกิดการผัสสะจงใจที่จะไปเห็นรูปความจงใจตัวนี้แหละเกิดกรรมขึ้นมาจงใจที่จะไปดูเมียเขาจงใจที่จะไปดูผัวเขานี่แหละเกิดกรรมขึ้นมามีความจงใจแล้วก็มีความติดใจเกิดความหลงไหลเกิดความเพลิดเพลินกิเลสก็เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความรู้สึกคือเกิดเวทนาตัณหาก็เกิดขึ้นถ้าเขาเป็นคนที่สวยน่ารักเป็นคนหล่อถูกใจเราเราก็มองเราเห็นเราก็มีความสุขก็จะเกิดสุขเวทนา ความสุขที่ได้เห็นรูปก็หลงไหลอยู่ในรูปติดใจอยู่ในรูปนั้นแล้วแค่เห็นแวบหนึ่งเสร็จแล้วเมื่อเกิดความสุขก็จะเกิดราคานุสัยคือเป็นอนุสัยความเคยชินหรือเป็นกิเลสที่จะมานอนเนื่องอยู่ในจิตเพื่อที่จะรอการกลับมาปรุงแต่งใหม่เมื่อไปติดอกติดใจราคานุสัยก็มานอนเนื่องคือจำสนใจเกิดความเพลินในรูปนั้นในสามีเขาภรรยาเขาขณะที่เห็นอย่างนั้นก็เกิดสัญญาด้วยขณะก็เกิดครบพอผ่านไปหรือเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วด้วยราคานุสัยอนุสัยที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตแล้วก็เกิดสัญญาเกิดความจำไว้ก็ถูกบันทึกอยู่ในจิตใจนี้พอ ว่างๆหรือไปนั่งอยู่ก็ไประลึกถึงรูปนี้อีกเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขารไปนึกถึงภรรยาเขาไปนึกถึงสามีเขาก็เป็นเจตนาที่ไปนึกอีกก็เป็นกรรมอีกเป็นความคิดขึ้นมาเป็นกรรมขึ้นมาใหม่อีกเพราะนั้นหลายๆท่านเองก็ได้รับวิบากกรรมทันควันก็คือกายกับใจที่มันเปลี่ยนไปตามที่เราตาไปเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดคือมีเจตนาที่จะไปเห็นไปได้ยินไปดมกลิ่นหรือไปลิ้มรสไปสัมผัสทางกายหรือไปนึกคิดทางใจไอ้กายกับใจซึ่งเป็นตัววิบากมันก็จะได้รับผลทันควันเร็วมากกายกับใจก็เป็นไปตามนั้นเรานึกถึงสามีเขานึกถึงภรรยาเขากายกับใจมันก็จะร้อนรุ่มไปตามนั้นแต่ถ้าเรานึกถึงในเรื่องที่ดีไปในทางธรรมกายกับใจมันก็จะมีความสุขไปในธรรมที่เป็นกุศลแต่ถ้าไปในทางอกุศลมันก็จะร้อนรนมันก็จะรุ่มร้อนพุทธเจ้าจึงบอกว่าเพราะอาศัยกามธาตุก็เกิดกามสัญญานึกถึงแต่เรื่องที่มันน่ารักน่าใคร่ก็เกิดการหมายรู้ในเรื่องนั้นพอเกิดการหมายรู้ขึ้นมาก็จะมาปรุงขึ้นใหม่จะมาคิดขึ้นใหม่เมื่อคิดปรุงขึ้นไปก็จะเกิดความพอใจทีนี้ก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นมาเมื่อเกิดความเร่าร้อนก็เกิดการแสวงหาพอเกิดการแสวงหาก็ไปหาละจะไปขอเบอร์ขอไลน์ขอเฟซเขาเพื่อจะติดต่อเขาไม่สนใจว่าเป็นสามีเขาภรรยาเขาทุกกระบวนการเนี่ยมีเจตนามีกรรมเกิดขึ้นอยู่ตลอดพระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาจากการที่ประพฤติผิดในกามจึงเป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู เพราะว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยขบวนการที่เกิดเจตนาทุกอย่างตั้งแต่เราคิดตั้งแต่เราปรุงหรือไปเสาะแสวงหาก็จะไปก่อศัตรูสามีเขานั่นแหละเป็นศัตรูหรือเรามีภรรยาจะนอกใจภรรยาไปหาภรรยาของคนอื่นนอกใจภรรยาตัวเองไปแย่งภรรยาคนอื่นภรรยาเราก็เป็นศัตรูสามีเขาก็เป็นศัตรูเรานี่แหละวิบากกรรมอย่างเบาแต่ถ้าทำไม่มากทำให้เจริญอย่างเนี้ยจิตใจมันร้อนรุ่ม มันก็จะตกลงไปสู่ทุกขติ คือมันไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาหรือแม้แต่ได้มาก็ลุ่มหลงอยู่ในทางที่ผิด นั่นแหละก็ฝึกไปในทางที่เป็นทุกขติ พุทธเจ้าบอกว่าถ้าทำไม่มากทำไม่เจริญแล้วก็จะเป็นไปเพื่อทุกขติ อบายวินิบาตนรก คือไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้เพราะนั้นหลายๆท่านเองจึงมีความทุกข์ร้อนจากการที่ไปเสพความสุขอันนิดเดียว หลังจากนั้นมันก็จะเกิดความทุกข์เกิดความเร่าร้อน เกิดการแสวงหาอยู่ตลอดเวลา มันไม่จบไม่สิ้น นี่แหละคือหลายๆท่านเองที่ต้องทุกข์ทรมาน เพราะไปอาศัยกามธาตุ ธาตุที่มันเป็นสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ไปเห็นสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ ก็เกิดการหมายรู้ แล้วก็เกิดการที่คิดปรุง ปรุงแล้วก็เกิดติดอกติดใจอยู่ในการคิดจินตนาการไปต่างๆ แล้วก็เกิดความเร่าร้อน เมื่อเกิดความเร่าร้อนก็เกิดการแสวงหา อยากจะได้สามีเขา อยากจะได้ภรรยาเขา นั่นแหละคือกรรมทั้งหมดกระบวนการนั้นน่ะคือเจตนาเป็นกรรม เพราะนั้นกายกับใจมันก็จะเปลี่ยนไปตามกระบวนการนั้น วิบากกรรมทันควันมันจะเกิดขึ้นแต่ละกระบวนการที่เรามองไม่เห็น ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปผ่านไปแค่ชั่วโมงหนึ่ง เมื่อกลับมาคิดอีกมันก็จะทุกข์ร้อนอีก มันก็จะเล่าร้อนอยากแสวงหาอีก นั่นแหละคือวิบากกรรมในเวลาต่อมา และไม่พออีกหนึ่งชั่วโมงก็มาคิดอีก นั่นแหละวิบากกรรมต่อมาก็จะเล่าร้อนกายกับใจมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเวลาที่คนประพฤตินอกกายนอกใจหรือไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นมาได้ครอบครองแล้ว มันจะมีความเร่าร้อนอยู่ตลอด เพราะว่ามันจะคิดมากแล้วมันจะกังวลมาก ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ก่อเวรด้วยศัตรูสร้างศัตรู นอกจากศัตรูภายนอกศัตรูภายในก็คือราคะโทสะโมหะ มันก็จะเกิดขึ้นตามมา ก็คือความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้น พอได้มามันก็ยิ่งอยากได้อีก แล้วก็ถ้าไม่ได้มันก็จะเกิดโทสะ พอได้มาครอบครองก็จะเกิดความหลง ก็จะเป็นไปเพื่อการทะเลาะวิวาท เป็นไปเพื่อที่จะพูดโกหก เป็นไปที่จะพูดหยาบคายต่างๆ คือสามารถที่จะก่อเวรหรือก่อภัยหรือสามารถที่จะสร้างบาปกรรมได้อย่างมากมายตามมาจากนั้นอีก นี่คือที่หลายๆท่านเองอาจจะเกิดผิดพลาดไปแล้ว ก็ลองมองเห็นโทษ พิจารณาเห็นโทษตรงนี้ ถ้าไม่เห็นโทษตรงนี้ เราเองก็อยู่ด้วยความทุกข์ทุกคนเนี่ยเคยทำผิด แต่เมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้ว เห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไป เราเคยไปแย่งสามีเขาแล้ว เราเคยไปแย่งภรรยาเขาแล้ว เราก็กลับตัวกลับใจใหม่ อย่าไปกระทำแบบนั้นอีก